กรณีผู้ก่อเหตุบุกเข้าไปใช้ปืนขนาด สิบเอ็ด มม.จ่อยิงร้อยโทรุ่งเฉลิมพันสวัสดิ์หรือว่าหมวดบอลรองผู้บังคับหมวดดุริยางค์ทหารมณฑลทหารบกที่ สองหนึ่งศูนย์ สามนัดนะคะเสียชีวิตคารถจักรยานยนต์ช่วงค่ำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ในค่ายพระยอดเมืองขวางที่เมืองนครพนมค่ะหลังจากเกิดเหตุใหม่ๆตอนนั้นเนี่ยนะคะนางกนิษฐาพันสวัสดิ์ภรรยาของผู้เสียชีวิตอ้างว่าสามีไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งบาดหมางกับใครยกเว้นผู้บังคับบัญชาก็อาจจะไม่ชัวร์หรืออาจจะเป็นการยิงผิดตัวมากกว่าตำรวจก็ตั้งข้อสังเกตถึงสาเหตุการเสียชีวิตเอาไว้ถึง เจ็ด ประเด็นด้วยกัน
ครับ
มีการสอบสวนผู้ต้องสงสัยไปเกือบร้อยปากนะคะเก็บพยานหลักฐานใกล้กับที่เกิดเหตุส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นไปตรวจหา ดี เอ็น เอ ปรากฏว่าผล ดี เอ็น เอ ออกมาก็ยังไม่ตรงกับใครเลยนะคุณเจษฎาผ่านมาหนึ่งเดือนสอบปากคำไปแล้วเกือบร้อยปากตั้งประเด็นการสอบสวนก็ว่าครอบคลุมแล้วเจ็ดประเด็นเนี่ยนะคะก็ยังคงต้องสืบกันต่อนี่ก็ครบหนึ่งเดือนไปเมื่อวานหลังการเสียชีวิตของหมวดบอลการสืบสวนสอบสวนผู้ก่อเหตุยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่ค่ะส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยหลังจากสอบปากคำไปแล้วตอนนี้ตัดเหลือสามประเด็นละ
อืม ครับ ครับ ครับ
เป็นเรื่องปมขัดแย้งชู้สาวหรืออาจจะเป็นยาเสพติดนะคะสามเรื่องนี้
อืม
ส่วนผู้ก่อเหตุยังพุ่งเป้าว่าอาจจะเป็นคนในสัปดาห์ที่ผ่านมาทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครพนมประชุมหารือกันแล้วก็พิจารณาเรื่องค่าตอบแทนผู้เสียหายค่าทดแทนค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาโดยพิจารณาจ่ายค่าตอบแทนผู้เสียหายนะคะก็เห็นชอบจ่ายเงินให้กับครอบครัวของหมวดบอลเป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะก่อนหน้านี้มีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นภรรยาของหมวดบอล
ครับ
ไปโพสต์ลักษณะตำหนิบุคคลที่ไปล็อกบ้านพักในค่ายพระยอดเมืองขวางแล้วก็ลามไปถึงกองทัพบกด้วยนะคะเรื่องนี้ทางทหารก็ชี้แจงบอกว่าการล็อกห้องพักของหมวดบอลเนี่ยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับทหารในค่ายเลย
อืม ครับ อืม
ส่วนตำรวจที่สืบสวนสอบสวนหาข้อมูลเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีก็บอกว่าเกรงว่าจะมีคนอื่นเข้ามาเคลื่อนย้ายสิ่งของที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคดีก็เลยจำเป็นต้องไปล็อกห้องเอาไว้ค่ะซึ่งถ้าหากภรรยาของผู้เสียชีวิตต้องการอะไรขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่มาเป็นพยานเลยนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะมาดูในการเปิดห้องพักค่ะอันนี้ก็จะส่งผลดีกันมากกว่าค่ะ
ครับ อืม